สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ผมจะทำ ผมคิดว่าตอนนี้พี่ยูอัปเดต system ใหม่นะฮะที่ผมโชว์ครั้งแรกนะฮะว่าเราเปิด membership ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสดๆด้วยกันเลยนะฮะเพราะว่าช่องนี้ผมก็เพิ่งได้membership เข้ามานะฮะเข้าสิ่งแรกที่เราเข้าไปนะฮะช่องของตัวเองนะฮะกดขวานะฮะแล้วก็กดลงมาเพื่อเข้า YouTube Studio นะฮะคลิกเข้าไปนะฮะ ก็จะมาChannel Dashboard นะฮะแล้วเราลงมาตรงนี้เลยฮะลงมาหาตัวเงินนะฮะตัวเงินนะฮะสำคัญตัว S นี่นะฮะฝั่งซ้ายมือนะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะ คุณก็จะเห็นคำว่า membership ขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้เห็นไหมฮะข้างล่างก็จะมี video advertising ที่เรามีอยู่แล้ว membership นะ super chat นะฮะถ้าคนยังไม่ได้เปิดนะฮะกดไปที่ membership เลยนะฮะ เนี่ยครับที่ของผมอันแรกที่ผมไม่มีนะฮะอันช่องนี้ผมมีนะฮะ join successful creator who earn income more นะเราก็แค่ explore next เลยนะฮะ พอเข้ามานะฮะก็เป็นอย่างสเต็ปเหมือนเดิมนะฮะเรามาทำด้วยกันเลยนะฮะผมก็จะทำ start นะฮะ เหมือนเดิมครับเพราะเรารู้แล้วทำยังไงนะฮะเรากด unnamed level 1 เลยนะฮะกดเข้าไปนะผมก็จะเขียนว่า แฟนคลับอะไรก็ได้ครับผม ภาษาไทยผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ก็ลองดูนะฮะ โคโล เขียนยังไงแฟนคลับ อย่างนี้ป่ะฮะหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะฮะแฟน CLUB นะฮะ แฟนคลับนะฮะเริ่มต้นด้วยราคานะฮะผมก็จะเริ่มเซตเหมือนเดิมฮะ199นะฮะ ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอเคครับเราลองมากด perk นะฮะเหมือนเดิมฮะ behind the scene นะฮะ นี่ฮะผมก็ copy ตามนี้เลยฮะQ&A latest plan for my channel นะ ง่ายๆเลยครับเขียนเราไม่ต้องเขียนอะไรแบบให้มันยากอะไรเงี้ย copy ตามเขาเลยฮะ Q&A to my channel นะฮะ แล้วเอา channel link นะฮะเหมือนเดิมนะฮะ เขียนผิดนะฮะ Will share a link on my TY นะ เขาสกดให้ผมแล้วนะ Community tab นะฮะ โอเคครับผมพอเราเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปอันที่สองนะฮะ ผมก็จะเขียนว่า แฟนตัวจริงแล้วกันฮะ ต่างยังไงเนี่ย แฟนตัวจริงแฟนคลับ แฟนตัวจริงนะฮะไปเซ็ตราคาครับ 499 เหมือนเดิมนะฮะ ช่องนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ perk นะฮะ shout out วิดีโอเหรอฮะ หรืออะไรเงี้ยเราอ่านก็ได้นะ ผมก็เหมือนเดิมครับ behind the scene เหมือนกันนะฮะ เหมือนเดิมเลยครับ Q&A นะฮะ Q&A to my channel นะฮะ Will share a link on my commu tab นะฮะ อันที่3ครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะเขียนว่า แฟน พันแท้เลยนะครับ อันนี้คือราคาสูงสุดนะฮะ ก็เป็น 899 นะฮะ ก็คือราคา ก็สูงแต่ไม่ได้สูงมากนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะUnreleased footage นะฮะ ก็สามารถจะเห็นที่ footage ที่ไม่ได้ลงออกไปอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าจะเป็นคลิปที่เราถ่ายผิดหรืออะไรเงี้ยฮะ เราก็เอามาลงให้ คนที่จ่ายราคาสูงสุดนะฮะ Q โอเคครับเขาสเปลให้ผมแล้วนะฮะ เขารู้แล้วผมจะเขียนอะไรเห็นไหมคอมอ่ะ Community TAB ครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม step เสร็จใช่ไหมฮะ เราส่งไปให้พี่ยูเช็คเลยครับผม submit นะฮะ เสร็จปุ๊บ นี่นะฮะ เราก็มา I understand นะฮะ once I offer reward นะฮะ it's approved นะฮะ review and it's approved นะฮะ I'm unable to change the price นะ ราคาที่คุณตั้งนะฮะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ คือนี่คือ fix แล้วนะฮะ เวลาคุณตั้งราคานะฮะ ให้ดูไว้ก่อนนะฮะว่า เหมาะสมไหมอะไรเงี้ย ถ้าคุณจะเปลี่ยนใจตอนหลังนี้มันไม่ได้แล้วนะฮะ ก็คือต้องเซตอย่างนั้นไว้นะฮะ To introduce new price I can create new level ถ้าอยากจะทำราคาแบบหนึ่งฮะ ก็สามารถเข้าไปสร้างราคาแบบหนึ่งได้ฮะ แล้วต้องมาเปลี่ยนชื่อเอานะฮะ อะไรเงี้ยฮะ ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ไม่สามารถเปลี่ยนราคาตรงนี้ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนเลเวลได้นะครับ Continue ครับ แล้วก็ my membership offer include perk นะฮะ does not allow me to promote hate or violence นะฮะวิดีโอนะฮะ คือไม่สามารถ promote วิดีโอที่อันตรายหรือร้ายแรงอะไรนี่ฮะ เราเข้าใจนะของ guideline ของเขานะครับผม กดติ๊กไปเลยนะครับผม แล้วก็เรากด submit ครับผม ง่ายๆฮะ อันนี้ก็ take 24 hour นะฮะ ที่เขาจะต้องเช็คแล้วก็กลับมาหาเรานะฮะ ขั้นตอนต่อไปครับง่ายๆนะฮะอันนี้ผมโชว์เวลาเร็วมากครับ อัปโหลด badge นะฮะ emoji นะฮะ กด start เลยครับผม ที่ผมเคยบอกนะ เราไม่มี emoji แล้วกดคลิกตรงนี้นะขวานะ แล้วก็จะเป็น badge อย่างที่คนเคยเห็นนะ อาจจะเห็นเพื่อนๆที่มีกันนะฮะสีเขียวสีอะไรเนี่ยฮะเนี่ยนะครับ กด next เข้าไปนะฮะ กดข้างล่างลงมานะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีเซฟชื่ออะไรนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะตั้งชื่อแต่ละ image อะไรนะฮะ ก็สามารถตั้งได้นะฮะ สมมติเรามีโลโก้ของเราเองนะเนี่ย แต่ผมไม่มีครับ ผมก็จะเซฟครับผม ง่ายๆเลยครับเร็วมากเห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะ announce membership นะ create a video นะฮะ เราก็ต้องมาทำวิดีโอนะฮะ คลิปต่อไปผมก็จะเป็นวิดีโอแล้วบอกว่าเนี่ยผมมี membership แล้วนะครับ ในช่องของผมนะครับ แล้วผมทำเสร็จปุ๊บผมก็จะมาโหลดลงในนี้นะครับผม แล้วก็ create member post only นะฮะ จากตรงนี้ครับง่ายๆเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะว่าเป็นยังไงครับผม เราไปเจอกันเลยครับตอนที่ผม create วิดีโอนะครับ
อย่างที่เห็นนะฮะเมื่อคุณส่งไปให้พี่ยูตรวจสอบนะฮะก็จะเห็นเขียนว่า your perk is in review นะฮะ ใช้เวลาประมาณถึง 24 ชั่วโมงนะฮะคุณจะได้รับอีเมลตอบกลับมานะฮะว่า congratulations ฮะ your perk has been approved นะฮะ พอเรา approve เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาหน้านี้นะฮะเห็นไหมฮะว่ามี approve แล้วนะฮะราคาที่เราเซตไว้เห็นไหมฮะทุกพี่ยูโอเคแล้วก็ชื่ออะไรเงี้ยก็โอเคนะเราจะเข้าไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยอันที่ 2 เรา done ฮะ อันที่ 3 นะฮะเพื่อนๆทำวิดีโอเสร็จไว้นะฮะแล้วเพื่อนๆก็โหลดลงในคอมนะฮะแล้วก็ เราก็จะมา start นี่นะฮะคลิกเข้าไปนะฮะ วิดีโอนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะวิดีโอว่าเราสมควรอัดวิดีโอแล้วพูดยังไงนะฮะ เข้าไปดูกัน ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Jesse and James UK นะครับครับผมครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่มาเป็นเพื่อนผมช่อง Jesse and James นะฮะตอนนี้นะครับช่องก็มี Membership แล้วนะครับทุกคนครับสามารถ join ข้างล่างได้เลยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะฮะเข้าไปดูในคอมนะฮะก็จะมีปุ่มกด subscribe ใช่ไหมฮะแล้วก็ข้างๆปุ่มก่อนข้างๆsubscribe นะฮะก็จะมีปุ่มเขียนว่า join นะ JOIN นะฮะนั่นคือปุ่มสมาชิกนะฮะเพื่อนๆสามารถเข้าไปให้กำลังใจนะฮะหรือว่าสปอนเซอร์ช่องได้นะครับ หรือว่า ช่วยสปอนเซอร์ช่องนะฮะทางนี้นะฮะคือกดเข้าไปสมัครนะฮะก็จะมีหลาย level perk นะฮะที่สามารถให้เพื่อนๆมาสมัครนะฮะเป็น member ของช่องผมนะฮะจะมีสิทธิพิเศษนะฮะสำหรับช่องนะฮะจะมี3 level นะฮะ level แรกนะฮะก็จะเป็นราคา1.99 นะฮะก็สามารถดู behind the scene นะฮะแล้วก็ผมจะตอบ question and answer อะไรให้ทุกท่านนะฮะที่เป็น member นะฮะ อันที่2นะราคา 4.99 นะฮะคือให้กำลังใจเป็นแฟนคลับอีกเลเวลหนึ่งนะฮะคือเป็นแฟน
พันธุ์แท้นะฮะหรือว่าผมจำไม่ได้แฟนพันธุ์แท้หรือเปล่านะเซตอะไรไว้นะอีกเลเวลหนึ่งนะฮะก็เป็นแฟนที่ ใส่ใจกับช่องผมมากขึ้นนะฮะก็จะเป็นราคา 4.99 นะฮะเพื่อนๆนะครับสามารถให้กำลังใจผมตรงนั้นได้นะฮะก็อย่างเช่นเคยนะฮะก็สามารถเห็น behind the scene นะฮะแล้วก็มี extra นะฮะขึ้น live stream แล้วก็สามารถผมก็สามารถตอบ question and answer นะฮะ get closer to ช่องผมได้นะฮะ get close to เจ้าของช่องได้นะครับนะครับผมแล้วก็อีก level หนึ่งนะฮะก็คือ high level นะฮะแฟนพันธุ์แท้เลยนะฮะ8.99 นะฮะถ้าเกิดใครสมัครตรงนั้นนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าอันนั้นคือราคาสูงสุดที่ผมเซตไว้นะฮะก็อย่างเช่นเคยนะฮะเพื่อนๆก็สามารถคน ท่านผู้ใดที่สมัครนะฮะก็สามารถเห็น behind the scene นะฮะแล้วก็จะมี extra level นะฮะแล้วก็จะมีสามารถชนะรางวัล ดีเด่นได้นะครับรางวัลที่มีดีๆในช่องนั้นนะแต่ผมไม่บอกว่าคืออะไรนะฮะต้องเป็น member ก่อนนะฮะถึงจะรู้ว่ารางวัลคืออะไรนะครับผมสำหรับคนที่ไม่สมัครนะฮะที่ยังมาให้กำลังใจอยู่นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะคุณก็สามารถยังเห็นคลิปวิดีโอผมได้นะฮะแต่สำหรับ member เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษนิดนึงนะฮะที่สามารถช่วยสปอนเซอร์ช่องผม แล้วก็สามารถเห็นนิดนึงอะไรเงี้ยคือ behind the scene คือภาพหลังการถ่ายทำช่องผมเป็นยังไงนะผมทำ ฉากเขียวยังไง ผมมีไฟอะไรมั่งอะไรเงี้ยฮะ member อาจจะเห็นตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะก็ยัง support ช่องผมอย่างเดิมได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าทุกคนอยากเข้าไปสมัครนะอยากรู้ว่าสมัครยังไงนะฮะเข้าไปที่ช่องผมนะฮะในคอมนะหรือว่าในมือถือผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ในคอมเนี่ยสามารถเห็นได้นะฮะเข้าไปตัว Channel ของผมนะฮะแล้วก็ search ดูนะฮะว่าตรงปุ่ม subscribe นะฮะจะมีคำว่า join อยู่นะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็สามารถดู perk ได้เลยฮะชอบอันไหน เลือกอันไหนชอบอันไหนต้องการอันไหนเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครและให้กำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมสู้ต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับ
พอเราโหลดคลิปวิดีโอเสร็จนะฮะเขาจะให้เราเข้ามาหน้านี้นะฮะเราก็กด select file นะฮะที่เราเซฟวิดีโอไว้นะฮะเมื่อกี้ผมก็เซฟไว้นะอันนี้เพื่อนเห็นนี่ของผมหมดเลย membership นะฮะโอเคนะฮะ เราอย่าเพิ่งเปิดตัวนะฮะเรากดมันไว้นะฮะเดี๋ยวเรากันนะ โอเคนะเราเซตให้เป็น private ไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า เรารอ รอให้วิดีโอโหลดก่อนนะฮะ <coughs> โอเคครับ ระหว่างเราโหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะฮะ ผมก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะ ชื่อ title เมื่อกี้นะ มันไม่ใช่เฉยนะฮะ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นว่า JOIN membership นะฮะ ช่อง Jesse and James UK นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถเขียนตามอย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เขียนช่องชื่อตัวเองนะฮะ อย่ามาเขียนชื่อช่องผมนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจกันผิดนะฮะ พอคลิปบอกว่าโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าโหลดเสร็จนะฮะ คลิปเราเนี้ยเราก็กด next เลยนะฮะ
โฆษณานะฮะเพื่อนก็เปิดโฆษณาไว้เลยนะฮะโฆษณาไว้นะฮะเรากด done นะฮะเราสามารถเลือกได้เลยว่า layer โฆษณาไหนที่เราต้องการนะฮะของผมคลิปมันแค่ 3 นาทีกว่านะฮะแต่ก็ให้พี่อยู่เลือกแล้วกันฮะ video element นะฮะแล้วก็ next นะฮะเราก็ add end screen หรือ add card นะฮะทำตามที่เราทำประจำนะฮะผมก็จะ add end screen เข้าไปนะฮะผมก็จะเลือกอันนี้นะครับ ประจำนะฮะแล้วก็ most recent video upload นะฮะหรือว่าเรา choose ก็ได้นะฮะอันไหนนะฮะอยากเป็นอันไหนอย่างเช่นผมล่าสุดเพิ่งลงไปนะฮะอันนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ save ครับผม ก็อย่างที่ขั้นตอนที่เราอัปโหลดวิดีโอทุกครั้งนะฮะแล้วเราก็จะ add card อะไรก็ได้นะครับเราก็ add อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะ add นะฮะขั้นตอนนี้ผมว่าเพื่อนๆหลายคนรู้นะฮะแต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะฮะก็ดูเลยฮะทำตามนะฮะยอดวิวเรายังไม่สูงเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสตรงยอดวิวนะฮะเพราะว่าเรากำลังทำคลิปเพื่ออนาคตนะฮะไอคลิปไหนที่มันยอดวิวไม่ดีนะฮะเราเอาใส่เข้าไปเลยฮะอันไหนคลิปยอดวิวดีก็ใส่ก็ได้นะฮะโอเค save นะฮะผมลงแค่นี้ก่อนนะให้เพื่อนๆดูง่ายๆครับผมพอเราเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ next นะฮะ visibility นะฮะเราเซตว่าเป็น private ก่อนนะฮะ private ก่อนนะฮะหรือว่าเห็นไหมฮะเราจะเห็น list ใช่ไหมฮะพอเราเป็น member มีเซฟไว้เป็น private ก่อนนะฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดตัวjoin member นะฮะถ้าเกิดเราเปิดคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆมาดูในช่องเราแล้วยังไม่มีปุ่ม member เราก็จะหน้าแตกนะฮะแต่เห็นไหมครับเนี่ย unlist นะฮะแล้วก็ปุ่มนี้เห็นไหมครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ member only นะฮะอันนี้คือเวลาเพื่อนๆจะอยากจะลงคลิปใช่ไหมฮะแล้วเราสามารถเลือกได้แล้วนะฮะว่าเราจะให้ member ดูอย่างเดียว หรือว่าให้ public คนอื่นดูนะฮะพอเราเซต private เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็มาเซฟตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเสร็จหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเดิมของเรานะฮะ monetization แล้วก็ต้องกดคำว่า done นะฮะโอเค เห็นไหมครับ announce membership นะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็น done แล้วนะฮะ อันนี้นะฮะ อันที่3นะฮะก็คือ post ก็คือโพสต์ที่ชุมชนนะฮะว่าเราได้นะฮะ เดี๋ยวผมมาดูข้างบนนะฮะว่าโอเคเห็นไหมครับ 75%แล้วนะฮะว่า complete นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว turn on you can turn on membership after completing steps below นะฮะ โอเคนะฮะเขายังไม่ให้เราทำเยอะถ้าเราไม่เริ่มตรงนี้ฮะ โอเคนะชุมชนเนี่ยฮะเราก็อ่านดู say hello to your biggest fan นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็ create community post นะฮะ เขาให้เราโพสต์ชุมชนก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ community อะไรเงี้ยฮะ เราก็โพสต์อะไรก็ได้นะฮะ คือให้แบบว่าง่ายๆก่อนนะฮะ โอ้ต้องมาพิมพ์ภาษาไทยด้วยใช่ไหมฮะ โอ้โอ้โอ้ สวัส ดี ครับ ยินดี เข้า สู่ ช่อง โอ้ย สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง Jesse and James นะครับ บางคนมีรูปนะฮะก็สามารถลงรูปได้นะฮะแต่ผมยังไม่มีรูปก็เลยอาจจะไม่ลงรูปแค่โพสต์นี้เฉยนะฮะคือ สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง Jesse and James Join MEM โอ้ทำกดอะไรไม่ถูกเลย Join Member ครับ ง่ายๆเนี่ยครับเพราะว่าเราแค่แนะนำตัวเองเฉยๆนะครับแนะนำ อันนี้เป็นภาษา ยินดีเข้าสู่ Member ครับ ถ้าคุณมีรูปอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ select รูปนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีรูปอะไรหรือเปล่านะฮะ ผมจะเลือกรูปfor example นะฮะ สมมติรูปนี้ก็ได้แล้วกันนะฮะโอเคนะ ง่ายๆนะฮะ full image นะฮะโอเค view position ไม่เป็นไรฮะ คือสมัครสำหรับคนที่สมัคร member นะฮะจะเห็นแค่ตรง <coughs> จะเห็นแค่ ตรงนี้นะฮะแต่คนอื่นจะไม่เห็นนะฮะนี่คือเราเขียน welcome นะฮะคนที่เข้ามาในช่องนี้นะฮะก็จะเห็นโอเคสวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง Jesse and James Join Membership ครับขอบคุณที่มาเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ขอ โอ้เขียนไม่ค่อยเก่งนะฮะภาษาไทย เพื่อนๆเห็นผมเขียนแล้วนี่ผมอายเลยนะฮะคุณ ที่ เข้ามา เป็น สมาชิกสกดไงเนี่ย สอง สอง ก็จิกโอเคนะฮะ เนี่ยแหละครับ พอเราเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ เดี๋ยวผมดูก่อนผมดูนะ สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องเจสเซนเจมยูเค membership ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสมาชิก นะครับผมง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะหรือเพื่อนๆจะเขียนอย่างอื่นก็ได้นะฮะเรา schedule ไว้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะโพสต์เลยนะเพราะเรายังไม่มี membership ใช่ไหมฮะ เรายังไม่มีนะฮะพอ post created ปุ๊บเรากลับมาที่เดิมนะฮะ เราก็บอกว่าเห็นไหมเขาบอกว่าโอเคเราทำ successful แล้วเราก็กด done เลยครับเพื่อนๆครับ แล้วพอเรา done นะครับหนึ่งสองสาม สี่ step ใช่ไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ100% complete นะฮะแล้วก็มีปุ่ม turn on นะฮะทุกคน get ready to exciting นะครับ เราจะมีปุ่ม turn on นะฮะแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งวู้นะครับแล้วก็เราก็ turn on นะฮะเขาบอกว่า join membership นะฮะ join membership button will appear on your channel นะฮะ นะฮะเพื่อนอ่านก็ได้นะฮะ the member post only นะฮะ คือ exciting มากนะฮะทุกคนนะฮะ switch to another video to public ก็ได้นะฮะ คือวิดีโอที่เราลงนะฮะพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บนะฮะเราก็ไปเปิดวิดีโอที่เราพิมพ์ไว้นะฮะแต่ดูนะฮะว่าเราพร้อมยังไง ปุ๊บเรามาดูช่องผมด้วยกันนะครับทุกคน นี่ไงครับ พอเรามาปุ๊บเราก็มี membership เห็นไหมฮะ เราเสร็จเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมครับทำเรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมอย่างนี้โอเค แล้วเราเข้ามาดูตรงนี้ครับผม view channel ของเรานะครับทุกคน วู้ นี่ครับผมเห็นไหมครับเวลาใครเข้ามาในช่องเราครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเขาก็จะมีเห็นไหมครับแฟนคลับในราคาอย่างนี้ แฟน ราคากลางก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็บอกเขาให้มีอะไร perk อะไรบ้างเห็นไหมฮะแฟนพันธุ์แท้ราคานี้เพื่อนๆที่จะเข้ามาสมัครเขาก็จะกดตรงนี้นะฮะแล้วก็จอยเข้าไปเลือกได้เลยว่าอันไหนเหมาะสม เหมาะสมนะฮะ โอเคครับแล้วเราเสร็จปุ๊บเราก็ close ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดเสียงตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมช่องผมมีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถไปเปิดวิดีโอตัวนั้นได้เลยนะครับว่าเออ เป็นPublic ได้แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเพื่อนๆครับนี่นะครับวิธีทำง่ายๆนะฮะไม่ยากนะฮะใครที่ดูคลิปแรกก็อาจจะ ไม่เข้าใจนะฮะผมเลยทำคลิปนี้สดๆให้เพื่อนๆเห็นเลยครับว่าเราทำไปด้วยกันพร้อมกันเราจะได้รู้ว่ามันไม่ได้ยากนะฮะเพราะตอนแรกที่ผมทำคลิปแรกเนี่ยมันก็ยังงงๆอยู่ฮะแต่พอทำคลิปที่2เราผ่านมาแล้วนะฮะช่องฟาร์มัพผ่านมาแล้วแล้วทำงงๆมาก แต่พอทำช่องเจสซี่เจมมันง่ายมากนะครับทุกคนครับเตรียมไปทำกันนะครับยังไงก็นี่นะครับอยากจะรู้วิธียังไงเพิ่มเติมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แล้วใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะฮะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็กระดิ่งเตือนนะฮะจะได้ไม่ได้พลาดวิดีโออันต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับทุกคน